เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เราเจอกันเป็นประจำวันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง กับเรื่องราวดีๆของการทำงานเพื่อที่จะดูแลเงินของประชาชนเงินของแผ่นดินกับสตงนะคะ และวันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ดิฉันมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมนะคะ สวัสดีค่ะคุณวันวิสาคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านค่ะ
ค่ะ เวลาเราคุยกับสตงทีไรเนี่ยเราก็จะพูดถึงการดูแลเงินแผ่นดินในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบโครงการต่างๆของรัฐการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาติดตามเรื่องของภารกิจของสตงวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการตรวจสอบโครงการจ้างก่อสร้างอาคารโรงฝึกยุทธวิธีแห่งหนึ่ง เรื่องราวเป็นยังไงคะคุณวันวิสา
ใช่ค่ะ คือขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ ก็คือจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการทุกแห่งเลยที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาจากทางสำนักงบประมาณค่ะ ซึ่งพอได้รับงบประมาณมาแล้วเนี่ย ก็จะต้องนำงบประมาณเนี่ยมาบริหารจัดการภายในหรือหน่วยงานของตัวเอง เพื่อที่จะทำให้เกิดการพัฒนาหรือการบริหารงานเพื่อให้เป็นไปตามประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงบดำเนินงานด้านต่างๆ รวมถึงด้านการบริหารงานพัสดุด้วยซึ่งประเด็นในวันนี้ค่ะที่เราจะพูดคุยกันก็อย่างที่คุณณัฐพัฒน์พูดมาก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการตรวจสอบโครงการจ้างก่อสร้างอาคารโรงฝึกยุทธวิธีแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐโดยตรงเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่จะมาร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการดังกล่าวด้วย ขอต้อนรับท่านผอ.ศศิวรรณ ทรงบัณฑิต ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันทพัฒน์ คุณวันวิสานะคะ และท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ผอ.คะ ที่มาความเป็นมาของการตรวจสอบโครงการนี้เป็นยังไงเหรอคะ
การตรวจสอบโครงการนี้สืบเนื่องจากแผนการตรวจสอบประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ค่ะ จากการประเมินความเสี่ยงแล้วเราพบว่าศูนย์ฝึกอบรมแห่งหนึ่งนะคะ มีการจ้างก่อสร้างอาคารโรงฝึกยุทธวิธี ซี โอ บี นะคะ ตามสัญญาจ้างที่ หกทับสองห้าหกหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้า หกสิบ ในวงเงิน สี่ล้านสามแสนหกหมื่น บาทค่ะ
จากในส่วนของการตรวจสอบโครงการดังกล่าวค่ะ มีข้อตรวจพบที่สำคัญยังไงบ้างไหมคะผอ.
พบข้อตรวจพบที่สำคัญนะคะ เป็นกรณีการแจ้งค่าปรับผิดสัญญาค่ะ ข้อกำหนดของสัญญาเนี่ยให้สัญญาดังกล่าวครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง และผู้รับจ้างเนี่ยส่งมอบงานงวดที่สอง เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกสอง ส่วนราชการเนี่ยเบิกจ่ายเงินให้ผู้รับจ้างไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสอง ค่ะ ซึ่งเป็นการจ่ายเงินเนี่ยภายหลังจากสัญญาสิ้นสุดไปแล้วโดยไม่ได้เรียกเก็บค่าปรับ ซึ่งเป็นค่าปรับผิดสัญญาของผู้รับจ้างแต่อย่างใด ต่อมาผู้รับจ้างรายนี้ทิ้งงานค่ะ ศูนย์ฝึกอบรมก็บอกเลิกสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสอง ซึ่งทำให้ราชการเนี่ยค่ะ เสียโอกาสไม่สามารถใช้ประโยชน์จากอาคารดังกล่าวได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ปรากฏว่าจากการเมื่อเข้าตรวจสอบเราพบว่าไม่มีการเรียกค่าปรับจำนวนดังกล่าวจากผู้รับจ้างและเมื่อผู้รับจ้างส่งมอบงานภายหลังวันสิ้นสุดของสัญญา ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง นั่นเอง เมื่อรายละเอียดเป็นการบอกเลิกสัญญาเนี่ย เมื่อคำนวณระยะเวลาทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็นจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วันนะคะ จากค่าปรับกำหนดร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ของค่าจ้าง จึงคิดค่าปรับเป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ
ค่ะ พอเราตรวจพบแบบนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดนะคะ หน่วยรับตรวจก็จะต้องมีการชี้แจงและอธิบายต่อทางสำนักงานนะคะ เขามีการชี้แจงหรืออธิบายยังไงบ้างคะ
โดยในวันที่เรามีการปิดตรวจนะคะ เราเรียกว่าปิดตรวจก็คือประชุมกันระหว่างหน่วยรับตรวจระหว่างสตงและผู้เกี่ยวข้อง ก็พบว่าศูนย์ฝึกอบรมเขาชี้แจงว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยค่ะ สรุปว่าอาคารดังกล่าวเนี่ยเป็นการใช้ฝึกจำลองสถานการณ์เสมือนจริงให้กับนักเรียนที่จบไปแล้วนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์จริงซึ่งการที่ไม่บอกเลิกสัญญาในช่วงนั้นเพื่อให้ผู้รับจ้างดำเนินการต่อเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าการบอกเลิกผู้รับจ้างในช่วงนั้นนะคะ แล้วเมื่อผู้รับจ้างหยุดงานก่อสร้างไปเนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าเงินงบประมาณของทางส่วนราชการเนี่ยค่ะได้มายากเหมือนกัน แล้วการที่เขาจะฝึกทบทวนประจำปีนะคะเขามุ่งหมายให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ในชีวิตของประชาชนก็มีการที่เราเข้าสังเกตการณ์ในกรณีที่มีการจำลองสถานการณ์จับตัวประกันในรถเมล์ค่ะ ซึ่งในสถานการณ์เช่นนั้นน่ะอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับชีวิตของตัวประกันก็ได้ ก็ต้องจำลองสถานการณ์ว่าควรทำอย่างไรจากห้องนี้นะคะ
ค่ะ
ห้องที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ ซึ่งในวันนั้นเราก็เห็นด้วยกับการทำงานนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีความชำนาญการในการเข้าระงับเหตุเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตนะคะ ทีนี้แต่ในเรื่องการปรับเนี่ยค่ะมันก็คงต้องดำเนินการต่อไปนะคะก็จึงได้ประสานกับหน่วยว่าการปรับเนี่ยมันหยุดไม่ได้เพราะนั้นหน่วยรับตรวจก็จะต้องดำเนินการต่อไปทางศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยค่ะก็รับเงื่อนไขดังกล่าวแล้วก็ชี้แจงว่ารีบตั้งคณะกรรมการประสานงานกับพนักงานอัยการ สำหรับการฟ้องชดใช้ทางแพ่งเพื่อดำเนินการเรียกคืนค่าปรับผิดสัญญาจากผู้รับจ้างค่ะเราก็พิจารณาแล้วเราก็เลยต้องออกหนังสือค่ะทางสำนักงานก็กลับมาแล้วก็ทบทวนกันระหว่างหน่วยผู้ตรวจผู้ตรวจสอบกับผอ.นะคะก็คุยกันในที่สุดก็เลยต้องแจ้งผลการตรวจและข้อเสนอแนะไปยังศูนย์ฝึกอบรมค่ะให้ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์ข้อหนึ่งแปดหนึ่งค่ะ และให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมาตราหนึ่งร้อยสามค่ะ ก็ให้ดำเนินการกับค่าปรับผิดสัญญาให้เร่งรัดค่าปรับจากผู้รับจ้างเป็นเงินที่ผิดสัญญาเมื่อสักครู่ที่บอก สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ อ่ะเพื่อให้นำคืนเป็นรายได้แผ่นดินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าพูดถึงในข้อตรวจพบที่สำคัญนะคะ ก็คือพบว่ามีข้อบกพร่องเนี่ยในส่วนของการไม่ได้เรียกเก็บค่าปรับจากทางผู้รับจ้างอะค่ะ ตรงนี้มันก็จะมีคำอยู่สองคำที่ทางท่านผู้ฟังอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือคำว่าค่าปรับกับค่าสงวนสิทธิ์ค่าปรับ ตรงนี้อยากให้ท่านผอ.ได้กรุณาอธิบายความหมายของคำสองคำนี้สักนิดนึงค่ะ ว่าหมายความว่ายังไง แล้วก็มีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงค่ะ
ความเข้าใจเรื่องค่าปรับและการบอกสงวนสิทธิค่าปรับนะคะ ด้วยปรากฏในพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์เนี่ยค่ะ ระบุว่าส่วนราชการในฐานะผู้ซื้อหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยต้องบริหารสัญญาให้เป็นไปตามเงื่อนไขและข้อกำหนดในสัญญาเพื่อรักษาสิทธิและประโยชน์ของหน่วยงานและคู่สัญญารวมทั้งต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อกำหนดของทางราชการและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยความเป็นธรรมการตรวจสอบค่าปรับถือเป็นเงื่อนไขส่วนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในสัญญานะคะโดยปกติแล้วถ้าคู่สัญญาที่เป็นผู้ขายหรือผู้รับจ้างถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญาเช่นส่งของหรือส่งมอบชิ้นงานภายในกำหนดในสัญญาก็ไม่มีการปรับแต่ถ้าในกรณีผู้รับจ้างหรือผู้ขายเนี่ยไม่ปฏิบัติตามสัญญาคือไม่ส่งมอบของไม่ส่งมอบชิ้นงานไม่ส่งมอบเนื้องานภายในกำหนดระยะเวลาที่สัญญากำหนดแล้วนะคะผู้ขายก็ต้องชำระค่าปรับให้กับส่วนราชการซึ่งค่าปรับเนี่ยค่ะปรากฏในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศสองห้าห้าสี่ให้ความหมายว่าค่าปรับหมายถึงมูลค่าหรือราคาที่ผู้ถูกปรับเนี่ยถูกลงโทษให้ชดใช้เงินเพราะทำผิดสัญญาค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูคำว่าการบอกสงวนสิทธิค่าปรับส่วนราชการต้องดำเนินการอย่างไรเพราะมันมีความหมายที่สำคัญมากเลยด้วยกระทรวงการคลังออกหนังสือฉบับที่กคศูนย์ห้าศูนย์สองทับสองสี่หนึ่งสามหกลงวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดบอกว่าหนึ่งในการรับมอบงานที่จ้างหรือทรัพย์สินที่ซื้อเนี่ยค่ะ ถ้าปรากฏว่าผู้รับจ้างหรือผู้ขายผิดนัด จะต้องถูกปรับตามสัญญา แต่ส่วนราชการคู่สัญญาจะต้องสงวนสิทธิการปรับให้เป็นลายลักษณ์อักษรทุกกรณีนะคะหนึ่งก็คือผู้รับจ้างทำสัญญาจ้างนั้นน่ะเมื่อผู้รับจ้างส่งมอบงานล่าช้ากว่ากำหนดตามสัญญาและผู้ว่าจ้างประสงค์จะใช้สิทธิปรับผู้รับจ้าง ผู้ว่าจ้างจะเรียกเอาเบี้ยปรับดังกล่าวได้ต่อเมื่อมีการบอกสงวนสิทธิ์ไว้ในเวลารับชำระหนี้ซึ่งมันเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะส่วนกรณีที่สองถ้าผู้ว่าจ้างเนี่ยตรวจรับงานไว้ถูกต้องแล้วแต่ไม่ได้บอกสงวนสิทธิการปรับในเวลารับชำระหนี้ ย่อมไม่มีสิทธิปรับผู้รับจ้างนะคะ ข้อสามคือการละเลยเนี่ยที่ไม่บอกสงวนสิทธิการปรับต้องทำให้ทางราชการเสียสิทธิเรียกค่าปรับอาจจะต้องมีผู้รับผิดชอบในทางแพ่งต่อราชการด้วยส่วนการคิดค่าปรับเป็นรายวันในกรณีที่ผู้รับจ้างส่งงานล่าช้าหากกรรมการตรวจการจ้างไม่อาจตรวจรับได้ทันทีจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อการตรวจรับไม่ถือว่าช่วงเวลาที่เสียไปอันเนื่องจากความล่าช้าของกรรมการตรวจการจ้างนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่เสียไปเนื่องจากความผิดของผู้รับจ้างผู้รับจ้างไม่ต้องรับผิดชำระค่าปรับสำหรับในช่วงเวลานั้นแต่หากกรณีดังกล่าวเป็นความผิดของกรรมการตรวจการจ้างและทำให้ราชการเสียหายอาจจะต้องมีผู้รับผิดชอบในทางแพ่งและถูกดำเนินการทางวินัยด้วยปัจจุบันคณะกรรมการตรวจการจ้างเราเป็นคณะกรรมการตรวจรับนะคะก็ต้องทำหน้าที่ในกรณีตามหนังสือกระทรวงคลังด้วย เหตุผลเพราะว่าการไม่สงวนสิทธิค่าปรับเนี่ยค่ะมันจะเป็นเหตุให้ฟ้องเรียกค่าปรับไม่ได้ค่ะซึ่งกรณีส่วนราชการส่วนเนี้ยก็ไม่สงวนสิทธิการปรับแต่ในห่วงเวลาที่มีระยะเวลาตามสัญญานั้นไม่สงวนสิทธิการปรับแต่เขามาสงวนสิทธิการปรับภายหลังสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผอ.คะ ตอนที่หน่วยรับตรวจเนี่ยเขาบอกแล้วก็ชี้แจงให้ทางสตงฟังอะนะคะ สตงพบข้อผิดพลาดหลายๆอย่างเนี่ยให้คำแนะนำกับหน่วยรับตรวจไปยังไงบ้างอะคะ
ในเรื่องคำแนะนำนะคะเราเริ่มให้คำแนะนำในระหว่างตรวจนะคะ
ค่ะ
ระหว่างผู้ตรวจกับผู้รับตรวจแล้วเวลาปิดตรวจเราก็ให้คำแนะนำอีกในกรณีนี้ค่ะข้อเสนอแนะที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ออกเราขอให้ศูนย์ฝึกอบรมนี้ค่ะมีหนังสือแจ้งขอให้กรมบัญชีกลางพิจารณาขึ้นทะเบียนผู้รับจ้างเป็นผู้ทิ้งงานเพราะในขณะนั้นยังไม่มีนะคะ และก็มีคำสั่งบอกให้ส่วนราชการส่วนนี้กำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติตามระเบียบเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ แล้วก็มีอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่เกิดจากการพูดคุยในวันประชุมปิดตรวจ คือเขาถามว่าถ้าเขาจะดำเนินคดีทางแพ่งนะคะ ฟ้องแพ่งทางปกครองเนี่ยค่ะ เพื่อให้ผู้รับจ้างเนี่ยมาชดใช้เนี่ยเขาต้องทำอย่างไร ทางสตงก็แนะนำว่าในกรณีนี้มันน่าจะมีเรื่องขั้นตอนการมอบอำนาจของศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยค่ะ ก็ต้องดำเนินการขอให้พิจารณามอบอำนาจในการฟ้องร้องให้กับศูนย์ฝึกอบรมก่อนค่ะ เพื่อจะได้เป็นโจทก์ร่วมในการฟ้องแพ่งทางปกครอง เพื่อจะได้เรียกร้องให้คู่สัญญาเนี่ยค่ะ มารับผิดชอบชดใช้ค่าปรับเป็นรายวันและค่าตอบแทน ผู้ควบคุมงานก่อสร้างด้วยค่ะ คำคำแนะนำก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
ส่วนราชการก็เห็นด้วยกับคำแนะนำดังกล่าว
ค่ะ
ก็จึงได้ ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องตามที่สตงได้แนะนำค่ะ
ค่ะ แล้วพอหน่วยรับตรวจเขาแก้ไขอะค่ะ สตงต้องกลับมาตรวจสอบในสิ่งที่เขาแก้ไขอีกหรือเปล่า หรือว่าทำรายงานส่งสตงอย่างเดียวคะ
สตงติดตามผล การตรวจสอบค่ะ
ค่ะ
การติดตามผลในปัจจุบันเราก็พบว่า ศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้ทำหนังสือถึงกรมบัญชีกลางแล้ว แล้วก็มีคำสั่งกำชับเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ ส่วนการขออำนาจก็ได้ดำเนินการไปแล้วค่ะ
ค่ะอยากให้ทางท่านผอได้กรุณาฝากคำแนะนำเกี่ยวกับหลักในการจัดซื้อจัดจ้างกับทางหน่วยงานราชการหรือหน่วยรับตรวจสักนิดนึงค่ะว่าควรต้องมีแนวทางในการดำเนินการยังไงเพื่อให้ถูกต้องตามกฎระเบียบค่ะ
ด้วยในปัจจุบันน่ะนะคะ เรามีพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ เนี่ย กำหนดไว้อย่างชัดเจนค่ะ ว่าการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุโดยใช้เงินงบประมาณก็ดี หรือใช้เงินนอกงบประมาณก็ดี ต้องดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความคุ้มค่าต่อภารกิจของรัฐ และป้องกันปัญหาการทุจริต และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับหน่วยงานของรัฐและประชาชนค่ะ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยค่ะ ภาคประชาชน สามารถเข้ามาร่วมในการตรวจสอบได้ โดยประชาชนเนี่ยมองหลักการที่ว่าคุ้มค่าหรือไม่ โปร่งใสหรือไม่ มีประสิทธิภาพในการดำเนินการหรือไม่นะคะ ในกรณีดังกล่าวถ้าเรามองว่าศูนย์ฝึกอบรมดังกล่าวเนี่ยค่ะ มุ่งหมายให้ประชาชนให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนโดยประชาชนก็สามารถจะเข้าดูในเว็บไซต์ต่างๆว่าโครงการนี้ได้มีการฝึกอบรมมีโปรแกรมมีอะไรไหม นะคะ เพื่อดูว่า ทรัพย์สินของรัฐที่ส่วนราชการทุกส่วนของงบประมาณมาใช้เนี่ยค่ะมันตอบสนองวัตถุประสงค์และประโยชน์ของประชาชนหรือไม่ค่ะ
แล้วก็ในลักษณะของการตรวจแบบนี้เนี่ยค่ะ มีข้อสังเกตแล้วก็ข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากไว้ถึงเรื่องราวของการที่เราจะสามารถทำงานควบคู่ไปกับสตงได้ เพื่อที่จะป้องกันการผิดพลาดได้ เชิญเลยค่ะ
ก็คือการที่เราจะพิจารณาเรื่องข้อผิดพลาดของส่วนราชการสอดคล้องไปกับส่วนของหน่วยตรวจและประชาชนเนี่ยค่ะถ้าเอาสามหน่วยเนี่ยมาบูรณาการงานกันคิดว่าต้องมีการเปิดเผยตั้งแต่หน่วยได้รับเงินงบประมาณมาเลยนะคะผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นวิทยุรัฐสภาหรือสื่อต่างๆนะคะเพื่อให้ทางหน่วยเนี่ยเมื่อเปิดเผยมาปุ๊บหน่วยก็ต้องปฏิบัติในเรื่องเวลาจำกัดสมมุติว่าได้รับงบประมาณมาต้นปีงบประมาณเนี่ยต้องแล้วเสร็จภายในสิ้นปีงบประมาณแต่หากไม่แล้วเสร็จเกิดอะไรขึ้นสำนักงานในฐานะผู้ตรวจก็ต้องเอ๊ะแหละค่ะประชาชนซึ่งก็ต้องสงสัยว่าเออเงินแผ่นดินเนี่ยทำไมในห้วงเวลาจำกัดทำไมไม่ทำให้เสร็จทำไมจะต้องไปรออีกปีหน้าอย่างเนี้ยค่าปรับเกิดตั้งสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดวันนะคะมันเกินปีอีกนะคะปีหนึ่งเรามีสามร้อยหกสิบห้าวันเอง
ค่ะ
แต่งานเนี้ยมันไม่เสร็จแสดงว่าความล่าช้านะคะเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายได้นะคะทีนี้สำนักงานก็เป็นหน่วยที่ต้องดูงบประมาณเหมือนกันเพราะว่าการตั้งเป้าว่าแต่ละปีควรจะตรวจสัญญาวงเงินเท่าใดนะคะเราจะมีแผนนะคะเช่นปีนี้เราจะห้าล้านขึ้นไปแต่เนี้ยมันสี่ล้านสามใช่ไหมคะมันก็จะใกล้เคียงห้าล้านเราก็ประเมินความเสี่ยงว่าหน่วยนี้ควรตรวจไหมแต่เราเห็นแล้วว่าสัญญาเนี่ยมันยืดยืดมากเลยก็จึงเข้าตรวจเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะนะคะ ที่จะเป็นตัวอย่างดีๆที่เราอยากจะฝากไว้กับเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวิทยากรของเราในวันนี้นะคะ ถือว่าได้นำเรื่องของโครงการจ้างก่อสร้างอาคารโรงฝึกยุทธวิธีของศูนย์ฝึกอบรมแห่งหนึ่งมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรของเรามากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
นันทพัฒน์คุณวรรณวิสาและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นเสียงของผอ.ศศิวรรณ
ค่ะ
ทรงบัณฑิตนะคะ ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชลบุรีค่ะ และคุณวรรณวิสาคะ ถ้าเราจะติดตามรายการรู้รักเงินแผ่นดินนอกเหนือจากวิทยุรัฐสภา เพราะบางทีเราติดถ่ายทอดการประชุมนะคะ ฟังทางวิทยุไม่ได้ แต่เรามีรายการให้คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ สามารถรับชมข้อมูลข่าวสารจากทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ รวมถึงรับชมรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ Twitter ค่ะ โดยกดค้นหาคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ค่ะ แล้วก็รายการสามารถฟังโดยเข้าไปในเพจของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage เลย รวมไปถึง YouTube Channel ก็คือในช่วงเวลาของการออกอากาศเนี่ยแหละค่ะ วันไหนที่เราติดภารกิจในเรื่องของการถ่ายทอดการประชุม ท่านไม่สามารถที่จะฟังได้ทางสื่อของวิทยุรัฐสภา รายการไม่ได้หายไปไหน สามารถเปลี่ยนช่องทางในการรับฟัง ไปรับฟังผ่าน Facebook Fanpage ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือว่า YouTube Channel ได้นะคะ ก็จะมีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันทุกๆสัปดาห์ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ วิทยากรของเรานะคะ ท่านผอ.ศศิวรรณ ทรงบัณฑิต คุณวันวิสาโตทีม และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์